ยายสิให้
เบิ่งเพีย ว้าว
บอส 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 อู้ เอาบอส เอามานี่บอส นี่ เออ นี่ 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 บอส นี่ นี่ อู้ ซิก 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 ลืมสุดยอดไปเลย
ซิกลืมสุดยอด แซ่บ
ยอดตรงไหนรู้เดียว
ลงมาครับ
โอ้ย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ต้มปลาไหลแล้วมื้อนะ
ต้มปลาไหล บรรยากาศฝนตก มื้อนี้อยู่บ้านบอสบ่บอส
แม่นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แบบเค็งเค็ง เนื่องจากมื้อนี้สภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยครับ ที่แรกว่าจะไปถ่ายตรงที่น้ำแก่งแล้วครับ มีฝนตกลงมา ที่พี่น้องเห็นทีเซอร์ไปที่ลงมาเด้อครูบานั่นล่ะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วครับ เฮาก็ใส่เครื่องเข้าไป จะมีข่า มีตะไคร้ มีพริกแห้ง แล้วก็ลงท้ายด้วยปลาไหลครับ แล้วก็ปรุงตามใจมักเลยครับ ผงชูรส น้ำปลา ใส่ลงไปครับ ผู้ใดมักใส่ปลาร้าก็ใส่ไปนำครับ มื้อนี้น่าจะมาดึกแน่ จังใดขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆ ครับ มา หลังจากผ่านไปประมาณ 20 นาทีพี่น้อง เดี๋ยว เปื่อยๆ เลย จักเปื่อยบ่เปื่อยเลยจนแตก คลิปนี้น่าจะได้ลงดึกแน่เนาะ
แม่น เพราะว่ามันฝนตก
ฝนตก
ไปเอาหม่องนึงมาแล้วมันฝนตกค่ำก็เลยได้
ทั้งน้ำ ทั้งน้ำ ทั้งย่านน้ำ
น้ำท่วม
น้ำไอ้มันไหลมานะ อู้ กูดอก กูดอก
เปื่อย เปื่อย จนเปาะแม่เปาะแล้วแม่
จะ สุกแล้วตัวเนี่ย
เอาปรุง ปรุง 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 ไปปรุง ปรุง ปรุง
มา มา ซิก ซิก เอาผักมาใส่แล้วซิก มา พี่น้อง สุกแล้วบาดเนี่ย นี่ละต้มเปรตปลาไหลแบบเค็งๆ บรรยากาศอยู่บ้านบอสมื้อเนี่ย อูดูตะกล้อง อูดู โอ้
เวอร์ เอาอย่างไร
บอส บ่แม่น
เอาใส่ เอาใส่
อันนี้บ่แม่น เอาแขนมาบีบ
บ่บ่
เออ
นี่ พร้อมกับซิกพร้อม
ต้มเปรตปลาไหลแบบเค็งๆ
มื้อนี้อยู่บ้านบอส
บ้านสมบูรณ์
แม่น
ที่แรกไปไสก่อนตะกล้อง ไปบ้านกุดเผิ้ง
กุดเผิ้ง ไปทาง
อำเภอสุวรรณคูหา
วิวอย่างงามเลย แต่ว่าฟ้ามันลง
ฟ้าแลบ
แม่น
ฟ้าแลบ ทั้งฝน ฝน
เขาอยู่กลางแจ้ง
ฝนก็มาไล่ น้ำก็มาไล่ น้ำกำลัง
น้ำขึ้น น้ำขึ้น
เลยได้ย้ายมาบ้านบอสคนหล่อ
ดังไฟจนโคตรแล้วเนาะ ข้างเตาไว้อะ
เข่ากับเบิ้ง เข่ากับลืมมื้อนะ
ตัวเบิ้งทีเซมาดูกูบาทได้เนาะ เพราะว่าอยู่พุ่นแล้ว
แม่น อยู่ในทีเซอร์มันจะ แม่น นี่น้ำขึ้นมาแฮง
แล้วนี่ย้ายมาบ้านบอส เพราะว่าน้ำขึ้นแฮง
มื้อนี้เมนูพิเศษ
ต้มเปรตปลาไหล
นี่ว่าแต่น้ำตอนเนี่ย
ส่วนสิได้กิน
แม่น
ขอโทษขออภัยพี่น้องก่อนเนาะ ตากล้องเนาะ
อาจจะลงดึกแน่ๆ เนาะ
ลงดึกมื้อนะ
เดี๋ยวบอส
เดี๋ยวนะ
บอสมีปัญหากับการจกเข่าอยู่
บ่ บอสว่าบอสบ่ค่อยถนัดจกเข่าได้
จกอย่างน้อง
จกหูนะพี่
หูอย่างน้องอีกนิดบัด
หูหนูปากแดงไง
หูยังกันเลย อ๋อ ท่วม
อู้ ควัน อู้ แบบเปิ้นเป้าเลยบอย เอาบอส อู้ ไปเลยบอส ยอดเลยเมนูซีเกตนะ ต้มเป็นตัวเลยเนาะ แล้วเขาว่าเขาจะว่าระวังก้างกันนะพี่
บ่ เบ็ดน้อง
โอ้ เบ็ด เบ็ดบ่
ตัวสำคัญเลยเบ็ด
เบ็ดดิ ระวัง ระวัง แต่ว่าซิกมันค้นหาดีแล้ว ใส่เครื่องสแกนได้
เป็นหยัง บ่พ้อ
สแกนผ่านตัวเบ็ดแล้ว โอ้ ผ่านตัวเอี้ยนแล้ว
บ่พ้อ
บ่พ้อ บ่พ้อ มันจะลุยหั่นแหละ เบ็ดปักอยู่หางเด้ หูดก้างเลยวะ
อันนั้นเขาต้มโดนเนาะ มันเปื่อย
มันเปื่อย มันหูดปุ๊บออกเลย
ประมาณ 15 นาทีก็เปื่อยแล้วไอ้ มันบ่ค่อยโดนปานใด มันเนื้อปลา
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ เก็บความซิก
เมนูนี่ตากล้องบ่ได้ตินะ
บ่ได้ ไอ้ขึ้นที่ว่าปลาบ่ได้เด้อพี่เจ้า
โอ้ มันคือหลุดออกสิวะ
หนูปลาแดงหลังกล้อง
<laughs> อิหยังก็วัด ตากล้องมักหยังก็
หนูปลาแดง
หนูปากแดง โอ้ รู้ใจซะนะ
รู้ใจ รู้ใจ
รู้ใจ รู้ใจ
อยู่กันมาโดนเด้
แต่อ้าย อ้ายดิ
อ้ายบ่เคยนี่นี่
อ้ายบ่เคย โอ้
โอ้ น้องรักอีหลีตัวนี้
ซิกเด้อบอส
เดี๋ยวเราฟังอ้าย อ้ายหลวงปู่โดน
ฮะ
หนูมุ้งครอบ
หนูมุ้งครอบ
มุ้งผ้าม่านยันได้เด้
แต่ว่าคันอ้ายเป็นไข้ อันบ่ต้องไปหาหมอเด้
ครับ
หาหมอยังก่อน
หมอนวดอ้าย แต่ซิก ซิกเด้อบอส ซิกเด้อบอส ซิกเด้อบอสเลย
ว่า
โอ้ ซิกก็บ่ได้เนาะ โอ้ ได้แต่ตากล้องแล้วซั่นน่ะ ชิบหายมันข่อยบัดน่ะ
หอยเป็นจังได๋ตัวใหญ่ๆ เนี่ย
แต่ว่าบอสเรา
เบิ่งดูกูเหรอ ปวดปวดเลยกูเนาะ
โอ้ โอ้ เครื่องไว้ เครื่องบอสว่าเครื่องไอ้บอสว่าเครื่องพี่ เครื่อง เอาแล้วบอส
เดี๋ยว เดี๋ยว
ชนก่อนนะ
ไอ้กับบอสได้เครื่องหาง มึงซิกได้เครื่องกัน
โอ้ นี่เลย ซิกได้ กูเหรอ มองจังๆ ก็มูตัวเนี่ย
ยากกันตัว
เอาบอสก่อน บอสก่อน บอสก่อน อุ้ย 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 เด้ แต่ว่าซิกเพิ่นว่าบ่นี่นะพี่
เป็นหยัง
หม่องสุดยอดมันอยู่พี้ไอ้
โอเค
ค่าเลยพี่ หม่องสุดยอดเพิ่นว่าน่ะพี่ บอสสิเป็นนี้เป็นไง บอสอยากตะไคร้เป็นบอสน่ะ
บอสเข้าใจว่าเป็นกุ้งแดง
เออ ต้มน้ำมันเลยพี่
สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดอีหยังแบบเค็งๆ เนาะซิกเนาะ สำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ เจอกันอยู่ทางอำเภอเพ็ญอุดรธานีครับ ถ้าพี่น้องอยู่ทางไกลเนาะซิกเนาะ สามารถไปเยี่ยมไปยามกันได้ ทีมงานจะไปพุ้นกันครบเลยครับ
ดีบ่ดีอาจจะไปมื้ออื่น
หรือพี่น้องอยากให้ไปยาม
แม่น อ้อมแอม
ไปยามแถวอำเภอเพ็ญ
แถวอุดรธานี
สร้างคอมบ้านดุง ไปเลย มาครับ เดี๋ยวไปยามครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันนะ ย่านบ่ทันพี่น้องกันนะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
บอสอย่าไปลงศูนย์คาที่เสียเปรียบซิกดิ
เอา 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 เอา
อะไร ไอ้บ่มีกลาง
เอา เอา
เจ้าดูไฟคนเดียว
คือคอยที่มื้อนี้นะบอส โอ้ บางทีที่บ่มีไอ้วันนี้พี่
บ่ อยู่บ้านน้อง
อยู่บ้าน <laughs> ยายสิให้
เบิ่งพี่อ่ะ ว้าว
โอ้โห
โอ้ บอส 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 โอ้ โอ้ เอาบอส เอามานี่บอส
เดี๋ยวก่อน
นี่ เออ นี่ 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 บอส นี่ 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 โอ้ ซิก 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 ลืมสุดยอดไปเลย
ซิกลืมสุดยอด แซ่บหลาย ก็แบบไม่บอกใครเลยทีเดียว
เอาบอส บอส บอส
หูดเบิ่งกันนะ
สุดยอดเลยเดียว
ลงมาครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วครับ ย่านบ่ทันเนาะตากล้องเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มละ